นี่ทุกคนผมให้เลย หมดเนี่ย มีเมาส์ด้วยแต่ผมยังไม่ได้เอามา ผมให้250อ่ะ เดี๋ยวผมให้เฟซผมเลย เฟซผมจะแตะไว้ใต้คลิปนะ
Let's synchronize.
โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็วันนี้ผมก็มาขายของนะ เนี่ย หูฟังนะทุกคนนี่หูฟัง ของอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่เสียงเบสดีมาก ตัวนี้ผมซื้อมา150กว่าบาทเลย เนี่ย อันนี้ผมก็ซื้อมาจาก เพจนะ เพจ ใน Lazada เนี่ย ซื้อ100กว่าบาท เพราะว่ามันมือสองแล้วเดี๋ยวผมจะขายนะ ผมจะให้เลย ตัวนี้ก็มีไฟนะทุกคนเล่นได้โหมดเดียว นี่ แบบเนี้ย ผมให้ทุกคน ซื้อนะเนี่ย มีเมาส์ด้วยแต่อันเนี้ยมันมีเมาส์คู่ แต่ ผมยังไม่ได้เอามา เนี่ย ผมเดาผมอันนี้ราคาให้นะทั้งหมดเนี่ย ผมให้250นะ มีเมาส์แหละ ถ้าใครสนใจนะ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยว ผมจะทิ้งไว้นะ อย่าลืมนะ250เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใครได้ก่อนนะ ถือว่าโชคดีสุดแล้วผมขายแค่250มีเมาส์ด้วย คีย์บอร์ดนี้คู่กับเมาส์ มีกล่องด้วยนะ แต่สองอันเนี้ย แต่เนี้ยไม่มี อันเนี้ยมีกล่องกับนี้ แล้วก็มีเมาส์ด้วย แต่นี้ไม่มี นะ งั้นผมก็ขอลาทุกคนนะ เพราะว่า ผมมีคลิปอีก ผมทำอีกเนี่ย โอเคนะทุกคน ผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะ ขอบคุณครับ